ครับ มื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดข้าวหลามนะครับเด้อ พาเฮ็ดข้าวหลามกินกันครับ นี่วิธีเฮ็ดครับ ฮ้อนบอกข้าวหลามครับ ฮ้อนบอกข้าวหลาม ฮ้อนบอกข้าวหลาม เราก็ต้มถั่วไว้แล้วเด้อครับเด้อ ถั่ว โอ้ย กำลังสดเลยครับ เดือดสดๆ เห็นไหมพี่น้อง ต้มถั่วครับ ต้มถั่วไว้ครับ กำลังเดือดครับ รอให้มันสุกจักหน่อยครับ รอให้มันนุ่ม รอให้มันอ่อนครับ ก่อนนะครับ ฮ้อนบั้งข้าวหลามครับ ฮ้อนบั้งข้าวหลาม
เขาจะทำน้ำพริกน้ำปลาหวาน แบบเอาพริกไอ้เนี่ย
นี่ครับ อันนี้ก็ฮ้อนแล้วแล้วครับ บอกข้าวหลาม บั้งข้าวหลามครับ ได้ประมาณ 20 2 4 6 8 10 12 14 16 18 18 19 บ้องครับ อันนี้ก็สิไปกรอกครับ อันนี้ ล่าสุดครับ บั้งข้าวหลามบ่พอได้มาขึ้นตัดใหม่ครับ นี่วิธีการขึ้นนะ วิธีการขึ้น จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เธออย่าแกล้งฉัน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยววิธีการขึ้นครับ วิธีการขึ้นกอไผ่
โอ้ย หนีบด้วย
นี่เฮาก็สิมาเผาอยู่ซื่อนี่ล่ะครับ นี่ครับ เฮาก็สิมาเผาอยู่ซื่อนี่เด้อ นี่ เฮาก็สิมาเผาอยู่ซื่อนี่ ขึ้นไปแล้วครับ ล่าสุดบ้องข้าวหลามบ่พอเข้าครับ กอกเข้าหลาย เอ้ย มาเข้าไว้หลาย
เจ๊ เอาอีบ้องไหนน่ะ
นี่มั้ง
ไม่เอาอันเล็กๆ อ่ะ
นี่เหรอ
เออ
นี่ไง
เออ
มันไม่มีไอ้นั่นแล้วก็ ทำไมไม่เอาอันนี้เนี่ย อันนี้ไม่ได้นะ
เนี่ย
เนี่ย
เล็กเกินน่ะนะ
มันจะมี
โอเค
น่าจะมีนะ
นี่ครับ วิธีขึ้นกอไผ่ครับ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญในการขึ้นนะครับ ถึงจะขึ้นได้ครับ คันซั้นปักดากปักก้นมาเถอะ
หนามเยอะ
มันก็ มันยังไม่แตกใบหรือเปล่าเตี้ย
ไม่รู้อะดูไม่เป็น <laughs> อันไหนก็เอาไป
เดี๋ยวเคาะดีกว่ามันดังนะ
นะครับ ล่าสุดครับบังข้าวหลามบ่พอแต่มา
เริ่มจะใหญ่แล้วเนาะ
ตรงปลายๆมันก็น้อยอยู่นะ
ตัดขึ้นตัดใหม่
น้อยหรอก
ก็
เราดูข้างล่างมันดูเหมือนมันเล็ก
เอาอันไหนก็เอา
ที่เนี่ยจะเกือบจะเท่าขาแล้วเนี่ย
โอ้จะไปเอาอะไรในนู่นแล้ว
<laughs> อันนี้แหละ
เออ
นี่เธอบอกนี่แหละ
เออแล้วแต่
ยากอยู่เด้พี่น้องส่วนสิได้กินบังข้าวหลาม
ก็ลงมาตัดข้างล่างดึงดีกว่านะถ้าเป็นอันนั้นน่ะ เจ๊ ตัดข้างล่างดึงดีกว่ามันกอมันจะได้เอี่ยมด้วย
เห็นแล้วอะ
อุ้ยตัดเถอะ
ตัดขวาไม่เป็นด้วย ตะวันกอไผ่หนาตึ๊บ
มันเป็นนั่งตัดในป่าแต่นั่งกินอ้อย รอสองลำ
จะบอกเลยว่ามันไม่ได้เหมือนกอที่บ้าน
เนี่ยครับโอ้ส่วนสิได้กินนี่ยากอยู่เด้ครับขึ้นไปตัดครับ
กอที่บ้านมันเอี่ยมเนาะ กอไผ่ป่านี่หนามหุ้มต้นนะเตี้ยเนาะ
ได้แล้วครับเนี่ย ล่าสุด ดึง
เดี๋ยวนะรีบดึงไปจุดนะ
ดึงครับ
ค่อยๆไปเดี๋ยวตัดก่อนนะ เดี๋ยวไปนิดนึงก็ได้
อีกน้อยอีกน้อยเออ
นี่ครับพี่น้องล่าสุด18บังกอกเขาว่าพ่อครับเดี๋ยวมาตัดใหม่อีก2ลำ เฮ็ดหลาย ไปบัดนี้ก็สิไปเบิ่งวิธีการกรอกครับมา เฮ็ดส่วนผสมมันเด้อครับเด้ออันนี้ก็เทกะทิลงไปครับ เทกะทิลงไป เราก็สิใส่กะทิกล่องนะครับเพราะเราบ่มีกะทิเราบ่ได้มีบักพร้าวขูดออก เราก็สิใส่กะทิ2ขวด เราก็สิใส่กะทิ2ขวดครับ
เอาน้ำออกใส่ด้านล่างใส่เลย ทำเองดีกว่า
เอาน้ำผสมใส่ครับเราก็สิเอา <coughs> กะทิมันออกมานำ เสียดาย
โอ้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 ไก่ตายไก่ตาย
เกลือเหรอเอาเกลือใส่
ฮะ ทำผัก และทำกับข้าวกินกันกลางวันนี้
ทำอีก ชมรม ให้อยู่กันเป็นชมรมเนี่ย ใส่ไปเลยเจ๊ พอ มันไม่พอกรอบเลย
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปครับ น้ำตาลนี่ก็สิประมาณครึ่งโล <coughs> เครื่องโลครับ ตอนนี้ได้ไหม
ช้อนมาเอี่ยมนะช้อนอะไรอ่ะเอามา
ช้อนถั่ว
มา
คนครับ คน คนอ่ะ
เดี๋ยวสิ
คน คนครับคน แล้วก็ ใส่เกลือลงไปจะ พอเค็มนี่แหละครับเอาแบบเค็มๆมันๆเลยครับ
อุ้ย
เออพอดีแล้วแหละ
ค่ะมันเอาออกไม่ได้นะ
<laughs> มันจะสิแบบเค็มๆมันๆครับ
เสียงฟัน
คนครับ <coughs> คนให้น้ำตาลมันละลายครับแล้วเราก็จะ ไปกรอกมา คนไว้เดี๋ยว
ที่แรกกำลังปลูกไปสองลูกมันเอี่ยมมันนั้นว่าลมทิ้งเลย
คนครับคน คนครับ
แต่ใครยังพูดมั่งก็ได้
เราก็จะคนให้น้ำตาลมันเข้ากันครับคน คนจนแบบ เขาไม่ได้ตั้งไฟด้วยครับพี่น้องเขาก็จะคนแบบ ตั้งไว้เขาก็คน นี่คน คนครับคน คนจน น้ำตาลมันละลายหมดแล้วครับ
อืม
ครับ คนโอ้ แล้วก็อันนั้นก็สิเอาข้าวออกมาไว้ครับที่เรามาไว้ครับ เอาออกมาไว้ให้มันแห้งให้มันสะเด็ดน้ำครับ
โอ้ โอ้ย
ครับ แล้วก็จะเอา ข้าวมาไว้ให้มันแห้งครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งวิธีการกรอกเด้อครับพี่น้องเด้อ วิธีการกรอกวิธีการเผาครับ ก็สิเอาถั่วใส่ครับถั่วใส่ เอาถั่วเราก็สิใส่ถั่วอั่นถั่วอิหยังบุ <laughs>
ตัวเด่น
เหมือนที่
ถั่วแดงไปนำครับ
เออ เพี่ไม่ได้ดูผัดพริกแกงมันนะพริกแกงถั่ว
เราก็สิใส่ถั่วแดงไปนำครับ ใส่ถั่วไปนำครับพี่น้อง
นี่ก็จะแกงเห็ด
มาเด้อผู้ใดอยากกินมาเผาเอาเด้อบัดนี้เด้อ
ตาลแกงเห็ดหอมบ้านเรายังมีนะ
ครับผสมกันครับบัดนี้เข้ากันครับ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากกินมาเผาเอาเด้อ มาเผาเด้อครับมาเผาเอาเด้อ ไก่ตัวแดงเข้าไปแล้ว วันนี้ก็สิมาเบิ่งวิธีการกรอกนะครับกับวิธีการเผาครับผมมากรอกกันครับอันนี้ก็สิถึงเวลากรอกแล้วครับกรอก
รูมันน้อยจัด
กรอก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  น่าจะเห็นนะ นี่ขาตั้งกล้อง นี่ก็เขาก็กรอกแล้วเหรอเด้อครับเด้อนี่ กรอกแล้วแล้วครับเพี่ยสองถังบักใหญ่ครับสองถัง สองถังบักใหญ่ครับสองถัง บัดนี้เขาก็สิมาขุดเอาใส่หลุมนะครับ ใส่หลุม ใส่หลุมครับมันนี่ ใส่หลุมครับ ตั้งครับเอามาตั้งเอามาเห็นแบบ ตั้ง เรียงแถวกันครับเรียงแถวเรียงแถวแล้วเขาก็สิ อินดิมโทรมา ครับ ก็ใส่หลุมครับเนี่ย เขาก็สิเอาเสียมมา เจาะเจาะเจาะให้มันพอดีกับบ้อง ไอ้พอดีกับบังข้าวหลามเขาเด้อครับเด้อ กับบอกข้าวหลามเขาครับ เนี่ยครับ ก็สิประมาณเนี่ยครับเขาก็สิ เฮ็ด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 เรียงแถวจนมันหมดเนี่ยแหละครับ จะข้าวพี่น้อง นี่วิธีการครับ แล้วก็สิพาเบิ่งวิธีการเผาบัดนี้ ว่า เราสิเผาแบบใด รับรองสูตรนี้ แซ่บครับ เฮ็ดมากครับนี่เฮากรอกได้แล้วเฮาก็สิได้เนี่ยครับสองถังบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับเด้อมาเฮ็ดกินมาเอาครับมาเอาครับมาเอา มาเอาครับนี่สองถังบัดนี้เฮาก็สิมาใส่หลุมฝังเด้อครับใส่หลุมฝัง ใส่หลุมฝังเนี่ยครับเฮาก็สิเรียงไว้ เรียงไว้จังซี่ครับเนี่ย เรียงไว้เลยเนาะพามาเบิ่งคักๆเบิ่งใกล้ๆ เนี่ยครับเนี่ย เอาไว้แบบนี้เด้อครับ เนี่ย ก็สิเรียงไว้ครับเอาน้อย เอาน้อยไปหาใหญ่เด้อครับ เอาน้อยจนไปหาใหญ่ เนี่ยครับเฮาก็สิเรียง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  เรียงจนมันหมดเนี่ยแหละครับ เรียงจนมันหมด เนี่ย เรียง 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 เป็นเรียงเรียงครับ เรียงแถว เอาฝังไว้ เอาเสียมขุดเด้อพี่น้อง เสียมขุดให้มันเป็นฮูแบบนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เนี่ย เสียมขุดให้มันเป็นฮู เสียมขุดให้มันเป็นฮูจั่งซี้ครับ เฮาก็สิเอาบ้องข้าวหลามเฮานี่แหละครับ ไปเสียบไว้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอันชัดๆ ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เดี๋ยวสิพาเบิ่งวิธีการเสียบ นี่ครับ เฮาก็เอาดินถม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  เนี่ยพี่น้อง เนี่ย เอาไว้จั่งซี้ครับ ให้มันพอดีฮูเด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่พอดีฮูมันสิล่มเด้ครับ เวลามัน เฮาเผา เวลามันโดนไฟแล้ว เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ เฮาต้องเลือกบ้องที่มันแบบว่า พอดีกับหลุมที่เฮาขุดเด้อครับ
ไม่อยู่
เนี่ยครับ เฮาก็ตั้งเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็สิเป็นการเผาครับ ได้สองแถวครับ เผาครับ ต่อไปก็สิเอาฟืนเอาอิหยังมาใส่ไว้ถ้าเผาครับ บัดทีนี้ได้สองแถวครับ ได้สองแถวนะครับ เฮาก็สิจุดแล้วครับ จุดไฟแล้ว ฌาปนกิจมันแล้วครับ สองแถว เฮาสิเผาสองแถวนะครับ เนี่ยครับ จุดอันกลางก่อนครับ เพราะว่าถ้าเฮาจุดอันขอบก่อน มันก็สิแบบ เฮาก็สิเข้าไปข้างในบ่ได้ เข้าไปจุดอันกลางบ่ได้ครับ มันสิฮ้อนครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เฮาก็สิเผาแบบจั่งซี้ เฮาก็สิเผาไว้จั่งซี้นะครับเด้อ เผาจนแบบ เฮาก็สิใส่ฟืนไปเรื่อยๆ ครับ จนมันสุกพู้นล่ะครับ จนแบบน้ำมันฟดออกมา น้ำมันเดือดออกมาแล้วก็ใส่ฟืนไปเรื่อยๆ จนมันแห้งพู้นล่ะครับ จนน้ำมันแห้งพู้นล่ะครับ เฮาก็สิเผาจั่งซี้ไปเรื่อยๆ เด้อครับ เนี่ยครับ เฮาก็สิเผาจั่งซี้ไว้จักประมาณ มันก็สิ เฮาก็เบิ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งก็สุกครับ ชั่วโมงหนึ่งก็สุกแล้วครับ ถ้าฟืนเฮาถึงครับ ถ้าไฟเฮาบ่ดับบ่หยัง สิเผาไปจั่งซี้เรื่อยๆ ครับ จนมันเดือดพู้นล่ะครับ จนมันแห้ง เนี่ยครับ เนี่ยครับพี่น้อง เขาก็มาเผากันครับ เผา เผาครับ เผานี่ เขาสิมาดังไฟเผาแบบนี้ครับ เอาไฟใส่แบบนี้ เขาก็สิเผา เผาครับ เผาแบบนี้ เผาจนแบบ เผาเรื่อยๆ จนแบบมันแห้งแล้วครับ จนแบบเขาคิดว่ามันสุก จนว่าน้ำมันเดือดออกนะครับ น้ำในบอกนี่ เดือดแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เดือดแบบนี้ ซุ่มพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ มันเดือดเนี่ยพี่น้อง เดือดบุบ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 อยู่ครับ นั่น เขาก็สิเผาเรื่อยๆ เขาก็สิใส่ฟืนไปเรื่อยๆ นะครับ ใส่ฟืนไปเรื่อยๆ นี่ นี่ ใส่ฟืนไปเรื่อยๆ ครับนี่ มาเด้อ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากกินมาเอาเด้อ นะครับ เผาแบบนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ
เดี๋ยววานไปดูเสียบมะข้าวอีกแล้ว
ฮ้อนเด้อพี่น้อง ต้องใช้ความอดทนอย่างคักเลยพี่น้อง เผาข้าวหลาม แนะนำเด้อ แนะนำให้เผายามมื้อแลงเด้อครับ อย่าเผายามกลางเว็น เนี่ยครับ เอาไว้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากติดตามนะเด้อครับเด้อ ฝากกดแชร์ กดติดตามนะเด้อครับ ครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ช่องม่วนซื่นบ้านเฮาเด้อครับ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งข้าวหลามครับ ว่าที่เฮาเผามามันจะเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ ล่าสุด ล่าสุดครับ ล่าสุด ปูมขึ้นพี่น้อง พุ้นล่ะ สวดผู้รู้พี่น้องเอ้ย เบิ่งสิซูมให้เบิ่งพุ้นล่ะ ล่าสุดนะครับ ล่าสุด ก็ใกล้สุกแล้วล่ะครับพี่น้อง ใกล้สุกแล้ว เฮาก็สิเบาไฟลงแล้วครับ เบาไฟลงแน่แล้วครับ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคัก พุ้นล่ะ พี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก สวดผู้รู้อยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ พุ้นล่ะ ถ่ายไกลก็บ่ได้พี่น้อง ไฟมันฮ้อน ย้านโทรศัพท์ระเบิด พุ้นนะครับ ใกล้สุกแล้วครับ นี่ ข้างนี้เฮาก็สิ ข้างนี้เฮาก็เอาไฟไว้ส่ำนี้พอเด้อครับเด้อ แต่ว่าอันทางเพิ่นก็ทันได้สุกปานใด เฮาก็สิเอาฟืนไปใส่จักหน่อยก่อนครับ พี่น้อง เอาฟืนมาใส่หน่อยจักหน่อย โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนครับ โอ้ พี่น้อง เป็นตาแซ่บคักเลย มาเด้อ ผู้ใดอยากกินน่ะ มาเด้อครับ ฮ้อน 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 เห็นบ่พี่น้อง มาซูมให้เบิ่ง พุ้นน่ะ สวดผู้รู้อยู่ครับ สะออนแฮง สะออนคัก อัน ผู้ใดอยากเผากินเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ มันก็สิสุกไอ้ สุกทั่วถึงกันครับ แบบว่าก็สิสุกแบบสม่ำเสมอกันนะครับ เฮาก็บ่ต้องไปมูนข้าวมูนหยังดอกครับ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้เลย หม่าข้าวครับ แล้วก็เอาอัน ถ้าเฮาสิใส่ถั่ว เฮาก็ต้มถั่ว ถั่วแดงนะครับ ถั่วแดงถั่วดำก็แล้วแต่เฮานะครับ เฮาก็ต้มให้มันสุก แล้วเฮาก็เอากะทิ เอาน้ำตาลผสมกัน แล้วก็ใส่น้ำตามอัตราส่วนที่เฮาว่าเฮาสิ บ่มีสูตรดอกครับพี่น้อง กะเอาว่าไม้ไผ่เฮามีจักลำจักบอกจั่งซี้นะ เฮาก็เฮ็ดไป กะเอาครับ น้ำตาล กะทิ แล้วก็ใส่เกลือ เฮามักรสชาติใดเฮาก็เอา แต่ว่านี่ก็สิเอาแบบมันๆ เค็มๆ หวานๆ ออกสามรสนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อน มึงดูพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ สวดผู้รู้อยู่พี่น้อง <laughs> มันปูมขึ้น ใส่เต็มหลาย ใกล้ได้แล้วล่ะครับ ใกล้ได้แล้ว แต่ว่าแนะนำเด้อครับพี่น้องเด้อ แนะนำให้เผาอัน อย่าเผายามมื้อเว็นเด้อครับ มันฮ้อน ให้เผายามมื้อแลงครับ ค่ำๆ เผายามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเผายามกลางเว็น มันฮ้อน เฮ็ดไฟก่อนพี่น้อง นี่แหละครับ วิธีการเผาครับ กะเอาเสียมเด้อครับ เด้อ ขุดให้มันเป็นร่องครับ ขุดให้เป็นร่องเด้อพี่น้องก่อนเด้อ แล้วก็เอา ค่อยๆ ขุดไปทีละหน่อยครับ แล้วก็อันขุดเพราะมันหลุมบอกกัน บอกไม้ไผ่เฮานี่แหละครับ หลุมบอกไม้ไผ่เฮา บอกไม้ไผ่เฮานี่แหละ เฮาก็เอาไม้ไผ่เสียบ เสียบ เสียบลงไป เอาเสียบลงไปให้มันพอดีอะครับ ถ้ามันบ่แน่นมันก็สิล้มครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ได้เด้อครับเด้อ ช่องอีสานม่วนบ้านเฮาเด้อครับเด้อ ครับ